ครับวันนี้ก็วันพุธที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับ มาอัปเดตราคาบิตคอยน์กันนะครับผม BTC อยู่ที่ 758,999 Ethereum 51,998 Bitkub 61.8 XRP 13.23 USDT 32.83 BNB 10,257 ADA 12.75 WAN 6.98 SIL 0.8 SNT 0.91 IOST 0.32 มานา 2.24.53 JFIN 16.3 Dogecoin 3.05 USDC 32.81 ครับราคาเหรียญก็จะประมาณนี้นะครับผม CRV 33.61 กาล่า 1.77 โซ 783.46 ลูน่า 0.0056 APE 193 OP 72.66 ครับราคาเหรียญก็จะประมาณนี้นะครับผม ไปอัปเดตข่าวสารในโลกคริปโตกันต่อนะครับ กูรูผู้เคยทำนายจุดต่ำสุดของราคาบิตคอยน์อย่างแม่นยำเมื่อปี 2018 กล่าวว่าราคาด็อกคอยน์จะพุ่งแรงถึง 100% ตัวชี้วัดออนเชนส่งสัญญาณให้ซื้อบิตคอยน์เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2019 สิ่งนี้หมายความว่าอะไร นักวิเคราะห์ชี้กราฟบิตคอยน์บนตลาด CME ยังมีช่องว่างที่ 20,000 ดอลลาร์ ราคาอาจร่วงกลับไปแตะจุดนั้น 5 สารคดีบิตคอยน์ที่น่าสนใจที่คุณไม่ควรพลาดชมก่อนซื้อ BTC ศาลล้มละลายอนุญาตให้ BlockFi ประมูลอุปกรณ์การขุดคริปโตกว่า 67,000 เครื่อง ผู้เชี่ยวชาญอุตสาหกรรมเว็บ 3.0 แนะนำวิธีป้องกัน NFT ให้ห่างจากมือแฮกเกอร์และมิจฉาชีพ ฮ่องกงเตรียมออกใบอนุญาตให้กับผู้ออกเหรียญสเตเบิลคอยน์ ครับวันนี้เราก็มาวิเคราะห์กราฟของ BTC ต่อนะครับผม นี่คือ Time Frame 15 นาทีนะครับ ก็ยังถือว่ามีแรงเทขายออกมาบ้างนะครับ ครับ Time Frame 4 ชั่วโมงครับ 1 ชั่วโมงนี่ Time Frame 1 วันครับ ก็ยังคงเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับสำหรับกราฟของ BTC ก็ยังถึงจะมีแรงเทขายออกมาบ้างแต่ก็ยังมีแรงซื้อกลับขึ้นไปนะครับผม ครับอันนี้ก็เป็นกราฟของ Ethereum นะครับ Time Frame 15 นาทีครับ Time Frame 4 ชั่วโมงครับผม ก็ยังมีแรงซื้อกลับเข้ามาแล้วนะครับผมหลังจากโดนเทขายออกไป นี่ก็ Time Frame 1 วันครับ ก็ยังถือว่ายังมีแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับผม ครับเราก็ถือต่อไปนะครับ ซื้อเพื่อสะสม ครับอันนี้ก็เป็นกราฟของทาง Bitkub นะครับ คับคอยครับผม คับคอยเป็นเหรียญกระดานเทรดของไทยนะครับ ก็ยังมีแรงซื้อเข้ามาอยู่นะครับ ที่ตอนนี้ก็อยู่คาอยู่ที่62ครับผม Time Frame 4 ชั่วโมงครับ Time Frame 1 วันครับผม ยังคงมีแรงซื้อกลับขึ้นไปอยู่นะครับ ก็ยังถือว่ามีแรงดีอยู่นะครับผม ครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญด็อกคอยนะครับ จากมีสัญญาณขึ้นไปแล้วก็โดนเทลงมานิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีแรงกลับซื้อขึ้นไปอยู่นะครับ ตอนนี้ก็อยู่3ตอนมีแรงซื้อขึ้นไปถึง31 32ครับ แล้วเทลงมาถึง 3.0 ครับ จากการทวิตของอีลอน มัสก์ว่าจะ ใช้เหรียญด็อกคอยในทวิตเตอร์นะครับผม ทำให้ทวิตเตอร์คล้ายๆกับธนาคารนะครับ นี่ก็คือ time frame 1วันนะครับ ก็ถือว่ายังมีแรงซื้อขึ้นไปอยู่นะครับผม ครับ คลิปนี้ก็ไม่ได้นำการลงทุนครับ การลงทุนมีความเสี่ยงครับ ควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนครับผม นี่ก็มาดูกราฟของ ลูน่าครับผม ลูน่าก็ยังคง sideway ต่อไปเรื่อยนะครับ แรงซื้อก็ค่อยมีมาไม่ค่อยเยอะนะครับผม แต่ว่า ตามนโยบายแล้วจะมีการ repeg นะครับ repeg เหรียญอาจจะพุ่งได้นะครับผม ตอนนี้ก็ยัง sideway อยู่นะครับ เราก็รอไปอีกหน่อยนะครับผม คลิปนี้ก็ไม่แนะนำการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยงครับควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนนะครับ ฝากกดติดตามในช่อง YouTube ทุ่งกุลาบ้านผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ ไว้แค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ